สวัสดีครับ
อีกคนหนึ่งที่เชฟอาคุณมาออกกำลังกายครับ ตอนนี้กำลังจะเริ่มสตาร์ทแล้วครับ เริ่มสตาร์ทแล้วครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับหลังจาก คลิปนี้ว่าจะได้กี่กิโลครับ มึงก็เดินตามทางของมึง กูก็เดินตามทางของกู เรื่องของมึงกูก็ไม่รู้ เรื่องของกูมึงคงไม่เข้าใจ โอ้ โห